สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะพา ล่องแพดูเหยี่ยวกันนะครับ เบิ่งเหยี่ยวครับ เบิ่งเหยี่ยวแดง ขอบคุณครับ ชิวๆครับมื้อนี้ชิวๆ พาชมบรรยากาศป่าชายเลนครับ เบิ่งเหยี่ยวกัน เอาบรรยากาศมาฝากครับมื้อ ถ้ามักคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับผม เห็นบ่ครับเหยี่ยว ครับ ภาพมัน ก็บ่ชัดปานใดนะครับ ขออภัยด้วย เอาบรรยากาศมาฝากครับมื้อ อันนั้นก็บรรยากาศทางหน้า ชิวๆครับมื้อ หลายอยู่เด้ครับมื้อเหยี่ยว นั่นก็เป็นต้นจากนะครับ ป่าจาก ป่าโกงกาง ชิวๆครับมื้อชิวๆบรรยากาศ ถ้าชอบแบบคลิปแบบนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศป่าชายเลน สองข้างทาง นี่เราก็เอาเหยื่อให้มันกิน มันไก่ครับมันไก่ บรรยากาศ ต้นจากครับต้นจาก ฝนก็ลิ่นๆแหน่จักหน่อยนะครับ นี่นะครับเบิ่งเหยี่ยวข้างหลัง เป็นไงครับ พี่น้องเคยเห็นบ่ครับนี่เหยี่ยวแดง นี่บ่มีหยังหลายนะครับเอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง เหยี่ยว หลายเนี่ยเหยี่ยวแดง นี่ครับ มันกินอยู่ซุมื้อเป็นมันไก่นะครับ มันไก่ที่มันลอยน้ำนะ ซุป เป็นไงครับ สวยงามบ่ครับ อย่าลืมกดอะไรกดแชร์กดติดตามนะครับ สมัครคลิปแบบนี้ พาชมบรรยากาศเนาะครับ นี่ครับเหยื่อเฮาโยนไปหั่น แล้วมาโสบเอา ครับ เอาบรรยากาศป่าชายเลนมาฝากครับ บรรยากาศ ฝนก็ลิ่นๆแหน่จักหน่อยนะครับ นี่นะครับป่าชายเลน ป่าโกงกาง นี่นะครับ บรรยากาศ ฝนลิ่นๆจักหน่อยเบิ่งเหยี่ยว นี่ครับ นกเหยี่ยว ครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมานะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ